แก๊ปใช้เข้ามาประมาณแบบ 10 ปีได้แล้วทุกคน ถ้าให้นับจำนวนขวดเนี่ยแกว่าเกิน 50 ขวดแล้วล่ะ ต้องบอกว่ายังไงอะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON CHANNEL นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ กวางสาวก็จะมาพราวรีวิว oil ล้างหน้าอยู่ตัวหนึ่งแต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงขั้นตอนในการล้างหน้าอีกแล้ว ทุกคนต้องบอกว่าเราแต่งหน้าบำรุงผิวกันแล้วนะคะ การล้างหน้าแล้วล้างเครื่องสำอางให้สะอาดเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องสิวอุดตันใช่ไหมคะ บางคนแบบฉันไม่ได้แต่งหน้าแต่ทำไมแบบฉันถึงเป็นสิวอุดตันอ้าวครีมกันแดดที่คุณใช้มันเป็นสูตรกันน้ำนะคะ มันก็อาจจะมีโอกาสได้ที่มันจะทำให้ผิวหน้าคุณเนี่ยอุดตัน ดังนั้นค่ะ พวก cleanser ในการแบบล้างเครื่องสำอาง หรือว่า cleansing ต่างๆ เนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะแก๊ปก็อยู่กับ Product ตัวหนึ่งต้องบอกว่า หุยเราใช้เข้ามาแบบนานมากแล้วทุกคน นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ZA Deep Cleansing Oil นะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะเขาเป็น Cleansing Oil จาก ZA นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับ ZA นิดนึง ZA เนี่ยเขาเป็นแบรนด์เครื่องสำอางนะคะ ในเครือของบริษัท Shiseido เนาะแกเชื่อว่าทุกคนก็ต้องรู้จักอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าเขามีขายตามวัตสันหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะโหถ้าแกพูดถึง ZA ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าแก๊ปใช้เข้ามาแบบนานมากแล้วเนาะ ถ้านับปีนี้แกว่าน่าจะเป็นปีที่ 10 ได้แล้วมั้งคะที่อยู่กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะ แบบโหย้อนไปนานมากนะคะโหต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปนะคะ สมัยเป็นวัยรุ่นเนาะ เราก็กำลังหาแบบ Deep Cleansing Oil ที่ราคาไม่แรงนะคะ แล้วเราก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ZA Deep Cleansing Oil ต้องบอกว่าก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่แบบเขาไม่ทำให้เราผิดหวังจริง ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาพูดในสิ่งที่แบรนด์เขาเคยเคลมไว้ก่อนนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยแบรนด์เขาเคลมเลยนะคะว่าสามารถทำความสะอาดพวกมาสคาร่ากันน้ำและกันแดดกันน้ำรองพื้นต่างๆ ได้สะอาดหมดจดนะคะทุกคน แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมัน olive oil นะคะ แล้วก็เป็นพวกแบบแร่ธาตุต่างๆ ทุกคน แล้วก็ยังมีพวกแบบวิตามิน E แล้วก็jojoba oil นะคะ เขาจะทำให้แบบผิวของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นขึ้น ซึ่งตัว jojoba oil เนี่ยนะคะ เขาเป็นเหมือนแบบน้ำมันธรรมชาติที่มีโครงสร้างคล้ายกับผิวเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเขาเคลมว่ามันจะเข้าไปทำความสะอาดพวกรูขุมขนของเราได้สะอาดหมดจดขึ้นค่ะ และนั่นก็คือสิ่งที่แบรนด์เคลมนะคะ แล้ว เอาละค่ะ ต้องบอกว่า Cleansing Oil ตัวนี้นะคะ ผลิตที่ประเทศเวียดนามค่ะทุกคน มากับขนาดบรรจุ 200 ml ค่ะ ต้องบอกว่าเขาสามารถล้างเมคอัพของเราได้ออกหมดจดนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยจะมีทั้งมาสคาร่ากันน้ำแล้วก็ลิปสติกกันน้ำค่ะ จะเห็นว่าหลังจากแก๊ปกดตัวน้ำมันลงไปบนผิวที่แห้งนะคะ เราก็จะนวดตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ นวดนวดนวดวนไปเรื่อยๆ อย่างส่วนตัวแก๊ปเนี่ยจะนวดหน้าทุกคืนนะคะ เป็นเวลา 1 นาทีถึง 2 นาทีค่ะ เพื่อความสะอาด จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ พวกเมคอัพกันน้ำนะคะ หลุดออกไปหมดแล้ว เรียกว่าพอเราเปิดน้ำเปล่าล้างลงไปนะคะ ตัวเมคอัพต่างๆ กับตัวน้ำมันก็จะรวมตัวกันเป็นน้ำนม แล้วก็ไหลลงไปอย่างง่ายดายเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าผิวแก๊ปเนี่ยสะอาดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งแน่นอนว่ารีวิวของแก๊ปเนี่ยเราจะไม่มาพูดในสิ่งที่แบรนด์เคลมแต่เราจะมาดูว่าแก๊ปมีความเห็นกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังไงบ้างนะคะ ถ้าให้พูดถึงข้อดีของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะแกต้องบอกก่อนเลยว่าโหแกมีความหลังกับเขามานานมากแล้วนะคะสำหรับ ZA Deep Cleansing Oil ตัวนี้เนี่ยแก๊ปใช้เข้ามาประมาณแบบ10 ปีได้แล้วทุกคนถ้าให้นับจำนวนขวดเนี่ยแกว่าเกิน50 ขวดแล้วล่ะต้องบอกว่ายังไงอ่ะ เขาเป็น cleansing ราคาแบบน่ารักมากนะคะ300 กว่าบาท420 อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่โปรโมชั่นนะคะต้องบอกว่าแก๊ปก็มีประสบการณ์นะคะในการใช้พวก Deep Cleansing Oil มาแบบหลายยี่ห้อมากนะคะตั้งแต่แบบว่า Drugstore จนถึงแบบ Counter Brand ขวดละแบบ 2-3 พันบาทนะคะเราก็ลองมาหมดแล้วแต่เรารู้สึกเลยว่าตัวนี้เนี่ยราคาเขาคุณภาพเขาค่อนข้างที่จะแบบใช้ได้เนื่องจากแกมีมุมมองว่าพวก cleansing oil พวกนี้ค่ะมันนวดอยู่บนหน้าแป๊บเดียวแล้วก็ล้างน้ำออกนะคะมันไม่ได้เป็นอะไรที่ตกค้างอยู่บนหน้าเรานานดังนั้นคุณสมบัติหลักๆที่เราต้องโฟกัสในตัวเขาเลยคือเขาสามารถทำความสะอาดได้หมดจดจริงหรือเปล่านะคะซึ่งจากแก๊ปเนี่ยต้องบอกว่า Deep Cleansing Oil ตัวนี้นะแก๊ปมีมุมมองว่าเขาสามารถทำความสะอาดผิวหน้าเราได้หมดจดจริงๆนะคะไม่ว่าคุณจะใช้พวกแบบ กันแดดรองพื้นมาสคาร่ากันน้ำลิปสติกอะไรแน่นแค่ไหนนะคะ cleanser ตัวนี้นะเขาสามารถแบบล้างออกได้เกลี้ยงเลยนะคะเรียกว่าไม่เหลืออะไรไว้เลยถ้าพูดถึงคุณสมบัติในการทำความสะอาดเนี่ยเก็บให้เขา10 10 10 ไปเลยตัวนี้นะคะแล้วพอมาบวกกับราคาของเขาด้วยเนี่ยต้องบอกว่าราคาแบบ420หรือ300กว่าบาทเนี่ยมันถูกมากทุกคนถ้าเทียบกับสิ่งที่ทุกคนได้รับนะคะเก็บมองว่าอันนี้เนี่ยเป็นข้อดีหลักๆเลยของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ข้อดีอันที่2เลยนะคะคือปกติเนี่ยแก๊ปจะมีพวกแบบสิวเซียนบริเวณจมูกนะคะทุกคนซึ่งแบบว่า เวลาเราแบบแต่งหน้าเยอะๆเนาะแป้งอะไรมันก็จะเข้าไปอุดตันตามรูขุมขนแต่ว่าตัว cleansing oil ตัวนี้เนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยแล้วเรานวดวนที่จมูกซ้ำๆซ้ำๆอย่างเวลาแกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะแกจะไม่ได้แบบถูให้ทั่วหน้าแล้วล้างออกนะคะแก๊ปจะแบบนวดเขา นวดไปเรื่อยๆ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 บนผิวหน้าที่แห้งนะคะนวดไปเรื่อยๆแล้วคลึงคลึงคลึงบริเวณจมูกเราจะสัมผัสได้เลยว่าแบบพวกสิวเซียนอ่ะมันจะเป็นแบบ ตุ่มๆๆเล็กๆอ่ะเรานวดไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะค่อยๆละลายและหายไปเลยค่ะผิวเรามันจะเกลี้ยงเลยก็อยากจะแนะนำว่าเวลาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยให้แบบใช้สมาธิเขานิดนึงในการนวดนวดนวดเหมือนผ่อนคลายหน้าเหมือนนวดหน้าค่ะแล้วเราก็ล้างออกโดยเวลาที่แก๊ปใช้ส่วนใหญ่ประมาณแบบแก๊ปจะนวดประมาณแบบนาทีหนึ่งนาทีครึ่งถึง2นาทีแล้วแต่นะคะแล้วว่าวันนั้นเรารู้สึกแบบแต่งแน่นแค่ไหนแต่ว่า ถ้าเรานวดมันดีๆเนี่ยส่วนตัวแก๊ปมองว่ามันสามารถกำจัดพวกสิวเซียนได้ด้วย ข้อดีอีกข้อหนึ่งเลยนะคะก็คือว่า บรรจุภัณฑ์ของเขาค่ะด้วยความที่เขามาในรูปแบบของหัวปั๊มเนาะทุกคนจะเห็นเลยว่าแบบเวลาเราแบบกดปั๊มใช้อะไรเงี้ยมันสามารถกะปริมาณได้ง่ายมากๆอย่างแก๊ปเนี่ยจะใช้ประมาณ2ปั๊มนะคะโดยวันปกติแต่ถ้าวันไหนแบบแต่งหนักมากๆเราก็3ปั๊มไปเลยจ้าหน้าก็จะแบบกริบไปเลย นี่ก็เป็นข้อดีของบรรจุภัณฑ์นะคะที่แกชอบเป็นแบบหัวปั๊มใช้งานง่ายค่ะทุกคน แน่นอนค่ะว่ามีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย ข้อเสียของตัวนี้นะคะ แกมองว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ กะจะแบบ ล้างตัวนี้อย่างเดียวล้างน้ำเปล่าแล้วจบเลยนะคะแกไม่แนะนำเพราะเหมือนกับว่าเขาจะค่อนข้างทิ้งคราบมันไว้บนผิวเล็กน้อยนะคะ ซึ่งแกไม่แนะนำเลยนะคะ แนะนำว่าใครที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ หลังจากใช้ตัวนี้เนี่ยนวดล้างเครื่องสำอางเสร็จหมดปุ๊บล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ เสร็จปั๊บเนี่ยให้ตามด้วยโฟมล้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันก็จะแบบ ลบพวกแบบคราบไขมันหรือคราบน้ำมันที่มันตกค้างอยู่บนผิวได้ดีนะคะ ดังนั้นแนะนำว่าใช้คู่กันจะดีกว่านะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงอย่าใช้เขาเดี่ยวๆนะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ ข้อเสียอันที่ 2 ก็คือแก๊ปมองว่าความที่ข้างในเขาเป็นน้ำแบบนี้นะคะ เขาจะค่อนข้างพกพาลำบากนิดนึงนะทุกคน ต้องบอกว่าเวลาแพ็คใส่กระเป๋าเดินทางอะไรอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะถ้าของเราแน่นมากๆทำไอตัวแบบหัวปั๊มเขาแตกหรือว่าแบบไม่ได้ใส่ตัว protect หัวปั๊มนะคะ เวลาใส่กระเป๋าเดินทางจะปั๊ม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 น้ำมันออกมา เละเทะกระเป๋าเดินทางเราหมดเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยต้องดูให้ดีนะคะ เรื่องการแพ็คหรือคุณจะกรอกใส่ขวดก็ได้เวลาเดินทางไปต่างประเทศ เอาละค่ะ และถ้าถามว่าแก๊ปให้คะแนนผลิตภัณฑ์ตัวนี้กี่คะแนนล่ะคะ แก๊ปขอให้เขา 10 เต็ม 10 ไปเลยค่ะ ต้องบอกว่าทำไมถึงให้ 10 เต็ม 10ล่ะคะ จริงๆ ตัวนี้เขาไม่ใช่แบบ Deep Cleansing Oil ที่แบบดีที่สุดที่แก๊ปเคยใช้มานะคะ ต้องบอกว่าแก๊ปเคยใช้แบบของยี่ห้อ Counter Brand ที่เขาแบบสามารถล้างได้สะอาดเหมือนกันนะคะ แล้วมีกลิ่นแบบหอมผ่อนคลาย relax ด้วย แต่ว่าตัวนั้นนะเขาแบบราคาแบบหลายพันบาทนะคะ แต่สาเหตุที่แก๊ปให้ตัวนี้เขา 10 เต็ม 10 ไปเลย เพราะว่าต้องบอกว่า point หลักของการล้างหน้าทุกคนของ cleansing oil พวกนี้มันไม่ได้ค้างอยู่บนหน้าเรานาน แล้วแค่นวดนวดนวดประมาณ 1 นาที 2 นาทีแล้วก็ล้างเขาออกหมด ดังนั้นแก๊ปอยากให้ทุกคนไปโฟกัสที่คุณสมบัติ หรือประสิทธิภาพในการล้างของเขามากกว่า ซึ่งแก๊ปให้เขา 10 เต็ม 10 เพราะ ตัวนี้เขาเป็น oil ล้างหน้าที่สามารถ ล้างผิวของเราได้สะอาดหมดจดจริงๆทุกคน พวกแบบกันแดดกันน้ำรองพื้นกันน้ำมาสคาร่าลิปสติกออกเกลี้ยงอย่างที่แกพูดไป แล้วที่สำคัญคือราคาแค่หลักร้อย ต้องบอกว่าตัวนี้ราคาเต็มเขาอยู่ประมาณแบบ 400 กว่าบาททุกคน แล้วถ้าเขาลดจริงๆ ก็แบบบางที่เราหาได้แบบราคา 200 กว่า คือแบบมันดีมาก คุณภาพราคามันสมเหตุสมผลไปหมดสำหรับแก๊ปตัวนี้แก๊ปไม่มีคะแนน point ไหนจะหักเขาเลยนะคะ เป็น cleansing oil ตัวแรกที่แก๊ปให้เขา 10 10 10 ไปเลยทุกคน เอาละค่ะสำหรับใครนะคะที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. Should've known by your rap sheet that you weren't nice. But now I am telling you, I'm going to smile.